สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชมแร็คหลังคา Toyota VELOZ นะคะ สวยสดงดงามมากๆตามภาพที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะ คันนี้นะคะเลือกแร็คหลังคาทรง RR04 สีดำนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 1 เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่1เมตร50 cm นะคะคานหนาขาตรงรุ่นติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ สวยสดงดงามมากเห็นไหมคะ เป็นขนาดที่เหมาะสมกับVELOZเลยเห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ คานหนาขาตรงรุ่นนะคะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าติดตั้งคานขวางทรง RB03 ไปนะคะ จุดเด่นของคานขวางทรง RB03 นะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมนะคะ มีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินติดตั้งออกมาแล้วสวยสดงดงามตามภาพที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเห็นไหมคะคานหนาขาตรงรุ่นไม่ต้องเจาะรถนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถสั่งไปติดตั้งเองได้นะคะ ทางเรานะคะทำยาง ทั้งด้านบนคานขวางและด้านล่างคานขวางให้คุณลูกค้าเลยนะคะ แบบสวยสดงดงามมากๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ หรือจะสอบถามได้ที่ทางตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศนะคะ ระบุกับทางตัวแทนว่าขอเป็นสินค้า SCR แท้ครบชุดนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้สวยๆแบบนี้ไปครอบครองเลยเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรนะคะ เราจะมาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ